ประชาชน ลุงกำนัน ลุงกำนัน ข้าราชการ ขอบคุณครับชนะแน่นอน เดี๋ยวจะเจอกับลูกหมีคุณตีพุทธิพงศ์คนผู้จาปราศัยอีกหลายท่านนะครับ ตอนนี้ก็ให้คุณตันจิตพัฒน์เป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนนะครับ
ด้านขวามือของเรา
เอาความสวยงาม
จิตพัฒน์พิรมภักดีไปยื่นเอกสารกับประชาชนมวลชนผู้หญิง
เอาความจริงใจ เอาแถลงการจากกปปส.จากมวลมหาประชาชน
กำนันเดินลงไปด้านล่าง
ไปมอบให้กับ
สำราญรอดเพชรกำลังปราศัยและกำลังจะมีผู้ปราศัยคนต่อไปค่ะ
ข้าราชการพี่น้องครับ เป็นสัญลักษณ์เป็นสื่อแห่งความจริงใจว่าเราต้องการเชิญชวนท่าน
อีกสักครู่
คุณสุเทพบอกแล้วลุงกำนันบอกแล้ว
กำนันจะเดินทางไปพบกับหลวงปู่พุทธอิสระ
นี่คือฉากการต่อสู้ฉากสุดท้ายต้องมีข้าราชการมาช่วย
ขณะนี้นะคะ
มวลมหาประชาชน
เรากำลังจะเดินลงมาข้างล่างนะคะ
พี่น้องครับ ขอจัดระเบียบเล็กน้อยนะฮะ สำหรับพี่น้องที่เป็นผู้หญิงที่จะเข้ามาจุดพักนะครับ
เพื่อรอทีมของกำนันสุเทพ ที่จะเดินทาง
เอาสักประมาณ 20-30 คนก็พอ
ไปพบกับ หลวงปู่พุทธอิสระในรอบบ่าย
ที่เหลือนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวเดินทางเพราะเราจะไปเยี่ยมเวทีหลวงปู่พุทธอิสระครับพี่น้อง
เอารถออก รถเต็มรถเต็มรถ
ใครลุกขึ้นแล้ว ดูรอบๆตัว
เราจะขึ้นไปที่รถบูสกาย
มีขยะหรือเปล่า
ไปขึ้นรถบูสกาย
เราเป็นคนดี
เราจะขึ้นรถถ่ายทอดสดของเรานะคะ
เก็บขยะทุกชิ้น พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมอิสระสมชัยครับ คนอีสานบ้านเฮามีบ่ โอ้ไปที่ไหนก็มีเว้ยคนอีสานไปที่ไหนก็มี พี่น้องครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าวันที่1 เมษายน เป็นวันข้าราชการ นะครับ ก็หมายความว่าเป็นวันซึ่งให้ข้าราชการได้มีความสำนึก ในฐานะที่ว่าเป็นข้าราชการในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ให้ข้าราชการได้สำนึกว่า1 ปีถือวันที่1 เมษายนนะครับเป็นวันข้าราชการ ที่จำเป็นต้องมีวันนี้ กลัวว่าข้าราชการจะหลงผิด คิดว่าเป็นข้าราชการของระบอบทักษิณคิดว่าเป็นข้าราชการของพวกตระกูลชินวัตรนะครับ เมื่อเช้านี้ถ้าใครได้ฟัง นะครับพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านตรัสว่าวันข้าราชการนั้นขอให้ข้าราชการ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์เที่ยงตรงยุติธรรมนะครับเพื่อ ประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเห็นไหมครับน้องครับเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน นะครับพี่น้องอุดรที่เคารพครับ
วันนี้เนี่ยนะคะสารที่กำนันสุเทพ
บอกครับ
ส่งไปยังข้าราชการ
เป็นอยู่อย่างนี้โดย
ได้ตอกย้ำให้ข้าราชการนั้นคำนึงถึงศักดิ์ศรีของความเป็นข้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่รับใช้นักการเมืองที่ปล้นแผ่นดิน แล้วเรียกร้องให้หยุดงานออกมาสำแดงพลังกับประชาชน
คุณยิ่งลักษณ์
เพื่อที่จะ
นี่คุณเป็นนายก
ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ไปแล้ว
ขุดรากถอนโคนระบอบทักษิณ และช่วยกันปฏิรูปประเทศไทย
ผมคงจะใช้เวลาทักทายพี่น้องเพียงแค่นี้แหละครับเพราะว่ายังจะมีหลายท่านและรวมถึงกระทั่งว่าจะต้องไป
ขณะนี้นะคะ
หลวงปู่เวที
ขณะนี้ประชาชนก็เริ่มทยอยกันกลับข้าราชการทยอยกันออกมาจากประตูทางทิศตะวันออก เพื่อที่จะพักเที่ยงเมื่อตอนที่กำนันสุเทพปราศัยบนรถปราศัยด้านหน้าประตูมีข้าราชการมาให้ความสนใจฟังการปราศัยไม่น้อยทีเดียวนะคะเผอิญเป็นช่วงเที่ยง
พี่น้องเราที่มากับรถนะครับที่ออกมาจากสวนลุมกลับขึ้นรถคันเดิมนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะย้าย
แล้ว กำนันเดินทางแล้วค่ะ เฮ้ยไม่มีคนขับ คนขับอยู่ไหนอะ
ไปเยี่ยมเวทีหลวงปู่พุทธอิสระนะครับจะไปปราศัยกันที่นั่นสักพักหนึ่งนะครับเชิญเลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะตกรถนะครับ คนที่ไม่ได้เข้าไปมอบเอกสารนะครับ ขึ้นรถคันเดิมเลยนะครับจอดรออยู่ด้านหน้านะครับคันนี้จะเป็นคันสุดท้ายนะครับที่จะให้พี่น้องเราขึ้นรถไปก่อนนะครับ เชิญเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังปราศัยกันที่เวทีหลวงปู่นะครับแวะกราบเยี่ยมหลวงปู่พุทธอิสระกันที่เวทีแจ้งวัฒนะนะครับ เชิญครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะ พี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้มีภารกิจ
เราถ่ายทอดสดตลอดนะคะ
กรุณาไปขึ้นรถในเวลานี้นะครับ ส่วนพี่น้องที่เข้าไป มอบเอกสารนะครับขอให้มีเจ้าหน้าที่ไปเตือนว่า
แหวกทาง แหวกทางแหวกทาง
อีกสักประมาณ
แหวกทาง
ไม่เกิน10 นาทีนี้นะครับขบวนจะเคลื่อนนะฮะ ส่วนขบวนอื่นนะครับ อย่าเพิ่งเคลื่อนจนกว่าจะได้รับสัญญาณให้เคลื่อนขบวนนะครับมาด้วยกันไปด้วยกันนะครับ อีก10 นาทีนะครับผู้ที่อยู่ในตึกนะฮะอีก10 นาทีขบวนเคลื่อน ส่วนพี่น้องที่มาอยู่ด้วยกันนะฮะช่วยเช็คขยะสักนิดนะครับรอบนอกบริเวณนี้เราจะเก็บกลับไปทั้งหมดนะฮะเก็บกลับไปทั้งหมดนะครับช่วยกันครับช่วยกันครับ เปิดเพลงเลยเปิดเพลงเลย ว่า พี่น้อง เราเคยมาอยู่ที่นี่กันกับเพื่อนเปิดเพลงครับ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน เราเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน เราเดินไปในเส้นทางแห่งชัยชนะด้วยกัน ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วม ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย นะครับ ครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทหารนะครับป่าไว้ลพบุรีกับปตพาหกนะครับน้องตีขอบคุณมากขอบคุณมาก เดี๋ยวเรารอสิพัฒน์นะครับจาก บรรดาคุณแป้คุณป้าของเราออกมาก่อนนะครับเราจะเคลื่อนขบวนไปพร้อมกันขอบคุณข้าราชการนะครับศูนย์ราชการอาคารบีทุกท่านขอบคุณครับ 5 เดือน ที่รถรออย่าเพิ่งเคลื่อนนะรถอย่าเพิ่งเคลื่อน รถอย่าเพิ่งเคลื่อนบางอย่าเพิ่งเคลื่อน5 เดือนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน5 เดือนที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน5 เดือนที่พี่น้องของเราได้ต่อสู้ที่พวกเรามวลมหาประชาชนได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่มาด้วยกัน ชัยชนะกำลังจะเป็นของมวลมหาประชาชน นี่คือความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวและแน่วแน่ของมวลมหาประชาชน ที่ต้องการให้
ถึงหน้าปากทางแจ้งวัฒนะ ถึงหน้าปากทางแจ้งวัฒนะแล้วค่ะจะเห็นว่าเวทีหลวงปู่นั้นเนี่ยบังเกอร์กระสอบทรายสูงกว่าที่เราเคยมาเมื่อคราวที่แล้วนะคะเมื่อเช้าไม่ทันสังเกต เอาละค่ะ รถของกำนันเลี้ยวซ้ายแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าแนวของศูนย์แจ้งวัฒนะแล้วค่ะ ขณะนี้นะคะ ขบวนของกำนันสุเทพเทือกสุบรรณนะคะมาถึงเวทีหลวงปู่แล้วท่ามกลางเสียง ชัยโยโห่ร้องต้อนรับอึงมี่ค่ะแล้วก็เข้าไปในเขตที่หลวงปู่อยู่ซึ่งเขตนี้แหละค่ะที่จำเป็นจะต้องใช้ผ้าพันคอที่หลวงปู่ได้มอบให้ ใครไม่มีผ้าพันคอสีชมพูบานเย็นลงอักขระของหลวงปู่จะเข้าแนวนี้ไม่ได้เลยแม้แต่สื่อมวลชนก็ตามค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณของบริษัทเอกชนซึ่งทำปลูกบ้านทำธุรกิจปลูกบ้านเรือนไทยนะคะ ลงค่ะ อุ้มอันนี้ไปด้วยอุ้มไปด้วย สายค่ะสาย เรารายงานสดนะคะ การแจ้งวัฒนะขมวดสายด้วย เพื่อที่จะมาหาหลวงปู่นะคะ กำนันถึงแล้ว หลวงปู่กับกำนันเจอกันแล้วนะคะ สองคนเดินเคียงคู่ไปด้วยกันตามด้วยเอกนัฏพร้อมพันธ์ และพี่นกขาวนิติธรล้ำเหลือก็มาค่ะเขาผูกผ้าพันคอสีม่วงด้วย สวัสดีพี่นกขาวค่ะ พี่นกขาวพร้อมไหม
พร้อมครับ
ทำไมถึงต้องรีบปิดเกมเดือนเมษา
มันได้เวลาที่เหมาะสมแล้ว
สวัสดีค่ะอุทัยยอดมณีก็มาด้วยค่ะ
ครับ
สำคัญค่ะสำคัญ แกนนำเขาด้วยเนี่ย ตั้มค่ะ โอ้ในนี้เสื้อเกราะนะจ๊ะ และอมรรัตนานนท์หมายจับค่ะตำรวจค่ะหมายจับค่ะ ข้างในเป็นแกนนำนะคะจากเวทีแจ้งวัฒนะคปท กปทกองทัพธรรม และ กำนันสุเทพกปปสค่ะ ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้คือภาพการถ่ายทอดสดนะคะ ทุกเวทีได้รับหมายเชิญจากหลวงปู่ ด้วยวาจา ให้มาประชุมกัน ที่คอนเทนเนอร์ของหลวงปู่ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเวที การเจรจากันวาระที่หลวงปู่ได้แจ้งผ่านสื่อมวลชนเมื่อสักครู่นี้ก็คือ การประชุมเพื่อ วางยุทธศาสตร์ยุทธวิธี ปิดเกมหลวงปู่ใช้คำว่าประชุมเพื่อปิดเกมให้เสร็จสิ้นในเดือนเมษายน และกำนันสุเทพก็ได้ปราศัยเมื่อสักครู่กับหมู่ข้าราชการและมวลมหาประชาชนด้วยว่าเมษายนนี้ต้องจบให้ได้ส่วนจะจบด้วยวิธีไหนเขาจึงพาสมัครพรรคพวกมิตรร่วมรบมาประชุมกันในบ่ายวันนี้ในพื้นที่แจ้งวัฒนะเวทีของหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ มากันแน่นเลยทีเดียวเมื่อสักครู่มอเตอร์ไซค์ทิ้งพี่นะจ๊ะ สื่อมวลชนมากันแน่นทีเดียวค่ะ ค่อยหายแค้นหน่อย บูสกาย3คนไม่มีมอเตอร์ไซค์กลับ
ไม่ผมให้ขึ้นคันเล็กมันง่าย
ไม่มีมอเตอร์ไซค์เหลือเลยเอาละค่ะ ค่ะการประชุมลับกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะท่านผู้ชมคะทุกเวทีกำลังเริ่มประชุมลับเพื่อปิดเกมรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรและนี่เป็นการประชุมสำคัญสื่อมวลชนนั้นวิ่งกันมาที่เวทีหลวงปู่พุทธอิสระกันเนืองแน่นเลยทีเดียวค่ะเพื่อที่จะรอการแถลงการว่าในตู้คอนเทนเนอร์แห่งนี้นี่เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะอยู่ในพื้นที่ซึ่งที่ต้องใช้ผ้าพันคอสีม่วงอย่างนี้แหละค่ะที่หลวงปู่บอกว่านี่เป็นผ้าพันคอในพื้นที่ความมั่นคงก็คือสิ่งสำคัญคือตรงจุดนี้ใครที่ไม่ผูกผ้าพันคอสีนี้ลายนี้มีอักขระหลวงปู่แบบนี้และไม่ได้รับจากมือหลวงปู่จะไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่นี้ได้เลยคอนเทนเนอร์สีขาวนี้นะคะวางอยู่ที่หมู่ของบริษัทเอกชนที่รับสร้างบ้านเรือนไทยแบบที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นคอนเทนเนอร์ที่มีความกว้างประมาณ10 เมตรนะคะข้างในมีโต๊ะประชุมอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ด้านหน้ามีน้ำตกเล็กๆมีซุ้มดอกไม้ต้นไม้เล็กๆนะคะและข้างในมีการประชุมยิ่งใหญ่ค่ะ ข้างในมีการประชุมอันยิ่งใหญ่และลับมากท่ามกลางสายตาของสื่อมวลชนที่กำลังจับจ้องดูว่าในการประชุมคราวนี้หลวงปู่กำนันสุเทพเทือกสุบรรณกองทัพธรรมนกเขาและอุทัยจากคปทกปทอมรรัตนานนท์แล้วก็ตัวแทนของสุริยะใสคือตั้มพวกเขาจะหายุทธวิธียุทธศาสตร์อย่างไรในสิ่งที่หลวงปู่พูดว่าต้องปิดเกมให้ได้ในเดือนเมษายนนี้ ทุกคนกำลังจะปิดเกมในเดือนเมษายนนี้แปลว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์กำลังนับถอยหลังอายุของรัฐบาลชุดนี้ในเดือนเมษายนนี้แปลว่าพวกเขากำลังหายุทธศาสตร์ยุทธวิธีให้ทักษิณชินวัตรต้องเริ่มนับถอยหลังส่วนจะเป็นอะไรอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ตู้คอนเทนเนอร์นี้เพื่อฟังการแถลงการของกลุ่มมิตรรักร่วมรบ หลวงปู่พุทธอิสระกปปสคปทกปท และกองทัพธรรมประชุมลับเพื่อที่จะล้มยิ่งลักษณ์และทักษิณสักครู่เดี๋ยวกลับมาจากสู่รายงานสดของบลูสกายค่ะ